สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งของงวดวันที่ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ สูตรนี้เราจะใช้สองตัวล่างมาคำนวณ อันนี้เป็นเลขวิ่งบนล่างนะคะ เน้นบนส่วนมากจะมาบนมากกว่าล่าง เรามาลองทำกันดูนะคะว่าทำยังไง อันนี้เราจะใช้สองตัวล่างหลักหน่วยนะคะ มาคำนวณ สามเก้า เราก็จะใช้เก้าลบหนึ่งคงที่ ก็จะได้เท่ากับแปดบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสิบ เราก็จะใส่ศูนย์ตัวเดียวได้เป็นเลข สองตำแหน่งนะคะ เลขที่ออกก็คือห้าสามแปดกับเจ็ดสาม อันนี้ก็คือแปดก็เข้านะคะ เราก็เอาเจ็ดสามนะคะ มาคำนวณต่อ เราจะใช้สามบวกหนึ่งคงที่ เท่ากับสี่ สามลบหนึ่งคงที่เท่ากับสองนะคะ เลขที่ออกก็คือสี่สองสอง อันนี้เข้าทั้งสองแล้วก็สี่เลยนะคะ อันนี้ก็เข้าบนอีกแล้ว งวดต่อมาหนึ่งเก้านะคะ เราจะใช้เก้าลบหนึ่งคงที่ เท่ากับแปด เก้าบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสิบนะคะ ได้ได้สุแปดกับศูนย์นะคะ เลขที่ออกคือสองเจ็ดศูนย์กับศูนย์ห้า อันนี้ก็เข้าทั้ง เข้าทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ ส่วน อันนี้งวดต่อมาก็คือห้าหกเราก็ อุ้ยเราเอาศูนย์ห้างวดนี้งวดนี้ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเอาห้ามาลบหนึ่งคงที่เท่ากับสี่ ห้าบวกหนึ่งคงที่เท่ากับหกนะคะ ก็จะได้เลขที่ออกก็คือเจ็ดแปดเจ็ดกับห้าหก หกก็เข้านะคะ อันนี้เข้าล่างมาล่างแล้ว อันนี้เราจะเอาห้าหกมาคำนวณต่อหกบวกหนึ่งคงที่เท่ากับ หกบวกหนึ่งคงที่เท่ากับเจ็ด หกลบหนึ่งคงที่เท่ากับห้า เลขที่ออกก็คือสองเจ็ดสองกับหนึ่งแปด อันนี้ก็คือเจ็ด เจ็ดเข้านะคะ แล้วงวดเมื่อกี้งวดวันที่ วันที่สิบหก งวดวันที่สิบหกก็คือ อันนี้ก็คือเราคำนวณ ที่เราให้ไปนะคะคือเอาสองเก้ามาคำนวณบวกหนึ่งคงที่ กับลบหนึ่งคงที่ก็จะได้เท่ากับศูนย์แล้วก็แปด เลขที่ออกก็คือเจ็ดสองห้ากับเจ็ดศูนย์นะคะ อันนี้ก็คือศูนย์เข้าล่างนะคะ เข้าล่าง ส่วนงวดนี้ เราก็จะเอาเจ็ดศูนย์มาคำนวณ เราจะใช้ศูนย์ลบหนึ่งคงที่ และศูนย์บวกหนึ่งคงที่ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งกับเก้านะคะ เลขที่ออกจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ สำหรับสูตรนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ